คือว่าเขามีความสามารถ ในการแสดงเขาตีบทแตกหลายหลายบทที่ เราไปเล่น โดยที่ เราไม่นึกว่าเขาเล่นได้ แต่พอเขาเข้าไปเล่นปุ๊บเขาก็เล่นได้โดย เหมือนกับเขาเป็นมืออาชีพไปเลยเป็นเหมือนกับ ตีบทแตก กับช้างพลายป๋องของชุมชนขวาวซึ่งตอนนี้ได้รับรางวัล ช้างรักบ้านเกิด
หลังจากที่ ทำการแสดงเนี่ย พลายป๋องเขามีงานเข้ามาเยอะไหมครับ
โอ้โหเยอะมากกระแสซึ่งแม้แต่วันนี้ก็ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกือบทุกวันที่เรา กระแสพลายป๋องนี้เป็นกระแส มาแรงมาก พูดจากใจจริงว่าผมไม่นึกว่าช้าง เชือกนี้ซึ่งเราเลี้ยงมาแต่เล็กแต่วันหนึ่งเขามีความสามารถแล้วก็คนเห็นในคุณสมบัติจุดนี้ แล้วก็ติดต่องานซึ่ง ตามหลัก ช้างพลาย ในจังหวัดสุรินทร์เรานั้นหน้าเข้าพรรษาจะไม่มีงานแต่พลายป๋องนี้ มีงานวันที่2นี้ฝรั่งติดต่อไปแต่งงานบนหลังช้างที่อำเภอสนม ซึ่งเราก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ก็ดีใจช้างที่ทำ
ครับ เป็นส่วนมากนี่คนเขาชอบพลายป๋องตรงจุดตรงไหนบ้าง
ผมคิดว่าเทียบระหว่างพลายป๋องกับทองใบนั้น
ก็
เขาเหมือนดาวรุ่ง
อ๋อครับ
ป๋องจะเป็นดาวรุ่งเป็นช้างนักแสดง คนในกระแสสังคมทุกวันนี้โซเชียลก็แล้วแต่เขาเห็นแล้วปุ๊บเขาอยาก ติดต่อไปเพื่อให้ ในงานมงคลเขาแม้แต่หน้าก็อยากจะนั่งพลายป๋องอะไรประมาณนี้แม้แต่งานแต่งงานเขาก็อยากจะนั่งพลายป๋องซึ่ง กระแสมาดีมาก
ครับเขามีนิสัยส่วนตัวเขาเป็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวนี่ ยอมรับนิ่ง สุขุมแล้วก็ไม่ตื่น ไม่มีการตื่นไม่มีอาการที่ว่าเป็นดุร้ายกับคนที่ จะจ้างไปซึ่งทำให้เสียงานเขาไม่เคยมีนะพลายป๋องซึ่งไปมันมีความสามารถเฉพาะตัวจุดนั้น